สวัสดีครับ FC ทุกท่านครับ ก็ขอสวัสดีทั้งผู้ที่ติดตามและก็ผู้ที่ยังไม่ได้ติดตามนะครับ เพิ่งเข้ามาใหม่เข้ามาเห็นคลิปนี้ใหม่ๆก็ต้องขอต้อนรับทุกท่านเข้ามาดูนะครับ นี่ก็คือคลิปการคำนวณสูตรตัวเลขนะครับ ซึ่งเป็นสูตรที่ใช้พิจารณาในเรื่องของลาวพัฒนาครับผม ครับก่อนอื่นก็ต้องขอกล่าวคำว่าขออภัยกับ FC ทุกคนนะครับที่ทำให้เสียศูนย์ในวันเมื่อคืนนะครับ ในงวดวันที่5นะครับวันที่5เดือนกรกฎาคม2567นะครับเนาะก็ได้ตัวเลขที่นำมาคำนวณก็คือเลขนี่ครับ300072นะครับซึ่งมันมีศูนย์เยอะเลยทำให้ทำลายระบบไม่ได้ตัวเลขอย่างที่คิดนะครับมันได้ตัวเลขก็ศูนย์มันเยอะก็ทำให้ได้ตัวเลขไม่หลากหลายนะครับแบบดำน้ำกันไปตามๆกันครับไม่ว่าจะเป็นเซียนเล็กเซียนน้อยเซียนใหญ่ <laughs> ฮะยังไงก็สำหรับผู้ที่ต้องการไปต่อนะครับก็เอาหยิบตัวนี้ไปเป็นแนวทางครับผมสูตรเดิมแต่ว่าตัวเลขใหม่เนาะครับผมได้คำนวณออกมาแล้วเนาะสูตรนี้ครับผมก็จะได้ตัวเลขผมให้เด่น2เด่น3นะครับสูตรนี้ครับก็จะได้เด่น2เด่น3ก็คือตัวเลขตามนี้กับสูตรเดิมนะครับสูตรเดิมเด่น9เด่น8ครับสูตรเดิมเด่น9เด่น8ก็เอาไปประสานกันก็จะได้ตัวเลขเพิ่มเข้ามานิดหน่อยครับ FC ครับผมจะให้ไปเสริมเป็นตัวกันก็แล้วกันเนาะเป็นตัวกันครับผม2 3 2 0 2 5 2 6 2 7ครับ30 35 36 37ครับสูตรนี้ก็เข้ากันมาเยอะแล้วนะครับเข้ามา 4-5 งวดแล้วครับผมเอาตัวกันไปสัก2 2 9 3 9ครับผมนี่นะฮะตัวกันก็คือมาจากสูตรก่อนหน้าโน้นนะครับเอามาสัก2ตัวนะครับเผื่อมันจะเข้า <laughs> โอเค เลขที่แอดมินชอบนะครับ ตัวนี้เลยครับผม มี6นะ ข้างหน้ามี3เนาะข้างหน้ามี3ครับผม ข้างหน้ามี3จะมากลับหรือเปล่าอ๋อ อ่ะนี่ครับผมให้4ตัว ผมจะเด่นให้4ตัว เด่นให้3ตัวพอนะครับ3 3 5ไปตัวหนึ่งไปอ่ะ4ตัวครับผม แม่ลังเลโลเลใจ โลเลเหลือเกินนะ <laughs> เอา เด่นให้4ตัวครับวงกลมให้4ตัวแต่ว่า FC ครับเลขมันก็ไม่ค่อยเยอะนะฮะ ก็เอาทั้งหมดเลยครับ จะได้ไม่เสียใจภายหลังนะครับผม ล่างเน้น8เน้น9ครับ